สวัสดีครับ พบกับรายการ I C U พบกับผมชิน ชินวิทย์สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับโครงการดีๆ โครงการหนึ่ง ซึ่งจัดโดยวิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังครับผม นั่นก็คือโครงการการประกวดนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีระดับประเทศครั้งที่ สี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนา และไปพบกับโครงการนี้กันเลยครับ ขณะนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการแล้วนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ชุติยพรครับอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงการประกวดนวัตกรรมนาโนในครั้งนี้ครับผม
ค่ะ สำหรับการประกวดนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีระดับประเทศในครั้งนี้เนี่ยเราจัดขึ้นในหัวข้อนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีกับการประยุกต์ใช้วัสดุนาโนนะคะซึ่งวัสดุนาโนเนี่ยเราเน้นไปที่อนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์อนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์และวัสดุนาโนคาร์บอนนะคะ ถือว่าจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วเราก็มีการจัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาสามปีแต่ว่าปีนี้พิเศษกว่าคือในสามปีที่ผ่านมาเราจะจัดแต่ระดับมัธยมศึกษาแต่ปีนี้เราจะเพิ่มในส่วนของระดับอุดมศึกษาและบุคคลทั่วไปขึ้นมาด้วยความพิเศษของของการประกวดนี่คือเราได้รับถ้วยพระราชทานนะคะรับประทานถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
ครับผม
เป็นถ้วยรางวัล รางวัลชนะเลิศในครั้งนี้นะคะทั้งหมดหกถ้วยด้วยกันนะคะ
ครับโอ้
ค่ะแล้วก็ในกรณีที่เราเปิดกว้าง
ครับผม
ระดับอุดมศึกษาและบุคคลทั่วไปเราเชื่อว่าน่าจะมีโครงงานที่มาจากส่วนของภาคอุตสาหกรรมเองหรือในระดับที่เป็นนักเรียนจากมหาวิทยาลัยเข้ามาน่าจะได้โครงงานที่
ครับ
มีมีความคิดสร้างสรรค์หรือมี ช่วยเชื่อมโยงต่อภาคอุตสาหกรรมอะไรได้มากขึ้นนะคะ
ครับ อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงหัวข้อในการประกวดในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ สำหรับหัวข้อในการประกวดหลักๆเนี่ยเราแบ่งเป็นสามด้านนะคะรางวัลก็จะมีสามประเภทได้แก่ ด้านนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนแล้วก็นวัตกรรมเชิงพาณิชย์นะคะ
ครับ
สามด้านนี้คือเราก็จะพิจารณาว่าในในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อาจจะมีโครงงานที่แปลกแหวกแนวนะคะแต่ว่าใช้งานได้จริงสำหรับโครงงานเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนเนี่ยอาจจะมองว่าสามารถไปประยุกต์ใช้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือสามารถไปช่วยพัฒนาประเทศชาติได้อย่างไรนะคะ
ครับ
สำหรับโครงงานนวัตกรรมเชิงพาณิชย์เนี่ยก็จะมองว่าสามารถต่อยอดสู่ภาคอุตสาหกรรมเอาไปผลิตขายได้จริงหรือเปล่าในอนาคตนะคะก็จะมีจุดเด่นในในแต่ละหัวข้อค่ะ
อืมครับผมแล้วในตัวของวัตถุประสงค์โครงการนะครับผม
ค่ะ
จัดการประกวด
วัตถุประสงค์หลักจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการจะส่งเสริมการนำความรู้ด้านนาโนเทคโนโลยีเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดแก่สังคมและประเทศชาติของเรานะคะแล้วก็ยังกระตุ้นให้
ครับ
ประเทศประเทศของเราเนี่ยหรือว่าคนไทยของเราเนี่ยหันมาให้เห็นความสำคัญของนาโนเทคโนโลยีนะคะว่ามันคืออะไรแล้วมันเอาไปใช้ได้จริงไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ได้ยินคำว่านาโนเทคโนโลยีกันบ่อยขึ้นนะคะค่ะก็ก็อยากจะสนับสนุนว่าเออเอาไปต่อยอดได้ยังไงบ้างนะคะ
ใช่ครับเยอะมาก ครับผม
ค่ะ
ฮะ ในการแข่งขันเนี่ยครับ ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันในรอบนี้คือเปิดกว้างขนาดไหนครับ
ค่ะ ก็ ขอเล่าในปีที่ผ่านมานะคะเราก็มีโครงงานมากกว่า เก้าสิบ โครงงานนะคะใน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 ครั้งที่สามสำหรับปีนี้เนี่ยพอเราเปิดกว้างมีระดับอุดมศึกษาและบุคคลทั่วไปความคาดหวังของการจัดงานแล้วก็อยากจะคิดว่าโครงงานในปีนี้น่าจะเข้ามามากมากกว่าร้อยโครงงานนะคะแต่แต่ก็ต้องมาคัดเลือกโดยคณะเราก็จะมีคณะกรรมการวิชาการในในการตัดสินรางวัลนะคะสำหรับระดับอุดมศึกษาและบุคคลทั่วไปเนี่ยเราจะเน้นไปที่การใช้คณะกรรมการจากภายนอกซึ่งซึ่งมาจากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ
ครับ ครับ ครับผม
นะคะเป็นเป็นหลักนะคะก็ก็จะได้ตัดสินกันอย่าง เรียกเข้มข้นและยุติธรรมค่ะ
เข้มข้นอายุติธรรมมั่นใจครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ แล้วในตัวของรูปแบบการจัดการประกวดนี้มีรูปแบบยังไงครับ
ก็เป็นการที่ คล้ายๆจัดบอร์ดนิทรรศการแต่ว่ามีการแสดงผลงานจริง
ผลงาน
นะคะเอาผลงานจริงมาโชว์กันเลยเพราะว่า ในปีที่ผ่านมาเราจะมีการซักถามจากคณะกรรมการแล้วก็มีการสาธิตให้เห็นจริงนะคะก็ ลักษณะก็คือในปีนี้เนี่ยเราก็รูปแบบคือเราจะไปจัดณหอประชุมใหญ่ของสถาบันนะคะซึ่งรองรับได้มากกว่าร้อยโครงงานแล้วเท่าที่เราไป สำรวจสถานที่มานะคะก็ก็จะแสดงกันในนั้นเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ แล้วในเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมและสถานที่ครับผม เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้ว
ตอนนี้ความพร้อมนะคะก็ถือว่าเรามีมีความพร้อมมากทีเดียวตอนนี้เราเราก็จะใช้สถานที่บริเวณหอประชุมใหญ่นะคะก็ตอนนี้เราวาง
ครับ
layout ไว้แล้วประมาณร้อยโครงงานนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีในส่วนของการจัดแสดงนิทรรศการหมู่บ้านนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะซึ่งซึ่งหมู่บ้านเนี่ยก็ได้การต่อยอดมาจากโครงงานที่มาประกวดในสามปีนะคะทีนี้ถ้าเกิดปีนี้เนี่ยเรามีโครงการเด็ดๆเนี่ยเราก็อาจจะสามารถต่อยอด
อืม ครับผม ต่อยอดไปอีก
สู่สู่การเป็นหมู่บ้านนาโนเทคโนโลยีได้ค่ะค่ะ
อ๋อ ถือว่าดีมากเลยนะครับผม อยากจะให้อาจารย์ครับผมช่วยเชิญชวนผู้มาเข้าร่วมประกวดและมาร่วมชมงานครับผม
อันดับแรกเลยก็คืออยากจะเชิญชวนบุคลากรภายในสถาบันนะคะน้องๆที่อยู่คณะต่างๆเนี่ยเราสามารถเข้าร่วมประกวดได้ในระดับอุดมศึกษาและบุคคลทั่วไปนะคะน้องๆในมหาลัยหรือว่า จากคณะอื่นนะคะก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นาโน ดอท เค เอ็ม ไอ ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะก็จะมีในนั้นก็จะมีในเรื่องของกำหนดการแล้วก็ใบสมัครนะคะ แล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่วิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะสายในนะคะสายในก็สามศูนย์สามสี่นะคะหรือหรือนะคะก็จะมีเบอร์มือถือขึ้นในเว็บให้ให้นะคะก็นักศึกษาก็ลอง เชิญชวนเพื่อนๆมาสมัครนะคะก็อยากจะให้ให้ทั้งวิศววิทยาศาสตร์เองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับตรงนี้นะคะเพื่อจะเอาไปต่อยอดในเชิงนาโนเทคโนโลยีก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยตอนนี้พยายามเชียร์ให้เข้ามานะคะซึ่งจริงๆทุกระดับเนี่ยทั้งมัธยมศึกษาอุดมศึกษาและบุคคลทั่วไปเราจะหมดเขตรับสมัครในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะคะซึ่งงานของเราก็จะมีในวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ามาร่วมชมงานประกวดในครั้งนี้ก็สามารถเข้ามาร่วมชมได้นะคะคือท่านก็อาจจะได้เห็นนวัตกรรมแปลกๆที่เราคาดไม่ถึงนะคะก็อาจจะมีทั้งภาคอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็จริงๆแล้วไอเดียเด็ดๆเนี่ยได้มาจากโรงเรียนมัธยมมากมายเหลือเกินที่ที่เราจัดงานประกวดมาก็อยากเชิญชวนผู้ที่สนใจทั้งเข้าร่วมประกวดและเข้าร่วมงานมาในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะณหอประชุมใหญ่ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแล้วก็สามารถขอรับวัสดุนาโนได้นะคะวัสดุนาโนในปีนี้เนี่ยที่เราจัดประกวดเนี่ยเออซึ่งเราจะเน้นไปที่วัสดุนาโนสามด้านนะคะคืออนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์อนุภาคนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็วัสดุนาโนคาร์บอนนะคะก็คือสามารถขอรับวัสดุทั้งสามชนิดนี้ได้ที่วิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะเพื่อได้ได้เอาไปคิดค้นโครงงานใหม่ๆขึ้นมานะคะ
ครับ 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 ขอบคุณอาจารย์มากครับ นับว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ทางวิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับได้มีการจัดการประกวดดีๆเพื่อสังคมและสาธารณชนอย่างนี้นะครับผมแล้วมาพบกับเรื่องราวดีๆใหม่กับรายการ I SEE U ครับ สวัสดีครับ